สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีนะคะ คลิปวิดีโอนี้บีจะมาขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวบีเองนะคะเพื่อนๆก็มันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับบีแล้วก็คือบีก็อยากจะมาแชร์ ประสบการณ์นี้ให้เพื่อนๆฟังนะคะบีก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาดราม่าหรือ พูดจาให้ร้ายป้ายสีใครนะคะแต่เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดขึ้นกับตัวบีจริงๆบีก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าผู้หญิงคนหนึ่งกว่าที่จะฝ่าฟันอุปสรรคมาจนมีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพื่อนแต่ก็ เราก็ทำได้แล้วเนาะบีก็อยากที่จะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังบีเชื่อนะคะว่ามีผู้หญิงไทยหลายๆคนที่เขาประสบปัญหาคล้ายๆกับบีแล้วยังหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นะคะเพื่อนๆบีก็ขอเป็นกำลังใจให้แด่ ผู้หญิงไทยทุกคนหรือผู้ชายไทยหรือคนไทยที่มาอยู่ในต่างแดนนะคะให้สู้ๆแล้วก็ผ่านอุปสรรคในสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วก็ปัญหาหลักมากมายที่ต้องมาฝ่าฟันใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กทุกคนนะคะ โอเคเรื่องราวของบีก็คือบีก็ มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณ ปี 2011 นะคะเพื่อนๆบีก็มาที่อเมริกาก็ มาวีซ่าแต่งงานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆบีเองก็ ไม่ได้กลับเมืองไทยเลยนะคะเพื่อนตั้งแต่ปี 2013 นะคะเพื่อนๆเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวบีก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละว่าทำไมบีถึงไม่กลับ ทำไมบีถึงมุ่งมั่นที่จะมีครอบครัวที่อเมริกาทำไมบีถึงมุ่งมั่นในการที่จะดูแลรักษาครอบครัวเล็กๆของบีเอาไว้ให้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ให้มีความสุขแล้วก็พยายามที่จะสร้างครอบครัวให้อบอุ่นนะคะเพื่อนๆคือเราทั้งสองคนคือสามีบีกับบีก็ช่วยกันประคับประคองว่าอยากจะมีครอบครัวแบบนี้เรามีความใฝ่ฝันแบบคล้ายๆกันนะคะเพื่อนเราถึงได้ ใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะนี่แหละคือบีก็ถึงจะที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมบีถึงให้ความสำคัญกับครอบครัวที่อเมริกามากๆนะคะ เรื่องราวของบีก็แบบนี้นะคะเพื่อนตอนนั้นนะเมื่อประมาณปี 2012 หรือ 13นี่แหละบีจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วนะ พ่อเลี้ยงของบีเขาก็โทรให้บีกลับไปที่เมืองไทยเขาบอกบีว่าจะให้บีนั้นลงกลับไปเพื่อที่จะไปเซ็นรับมรดกทั้งหมดนะคะคือมรดกที่เขาพูดถึงนะมันเป็นมรดกที่บีเองก็เป็นคนสร้างมากับเขาเขาก็มีแบบส่วนที่จะช่วยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะแต่ส่วนมากก็คือบีเป็นคนลงเงินทั้งหมดแล้วก็ลงแรงแล้วก็คือสะสมเงินแล้วก็ไปซื้อไปสร้างทำให้มันแบบ ความคิดของบีก็คืออยากที่จะให้ครอบครัวมีที่อยู่มีที่ทำมาหากินเวลาที่เราไม่สามารถที่จะหาเงินได้เพราะว่าอนาคตคนเราเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อนบีก็อยากจะทำแบบนั้นอยากจะทำบ้านอยากจะซื้อสวนอยากจะซื้อนาซื้อไร่ให้เขามีที่ทำมาหากินนะคะความคิดของบีก็คือเป็นแบบนั้นจริงๆบีก็เลยทำแบบนั้นไว้ที่เมืองไทยเขาก็เลยเอาเมื่อนั่นแหละเขาก็เลยโทรให้บีลงไปเพื่อที่จะ ไปเซ็นรับมรดก คือหมายถึงในคำพูดของแก แกบอกบีแบบนี้ว่า ให้ลงมาเพื่อที่จะมาเซ็นรับมรดกทั้งหมดที่เขามี เขาไม่อยากให้บีนั้นมีปัญหาตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็ เขาเคยมีลูกกับเมียคนแรก แล้วก็คือลูกของเขาก็พยายามที่จะมากอบโกยอะไรที่เขาเอาได้เขาก็เอาอะไรประมาณนี้ เขาก็พูดกับบีแบบนั้นว่าไม่อยากให้บีมีปัญหาเลย อยากให้แบบ หลังจากที่เขาเสียไปแล้ว บีจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกแบบโห ดีใจจังเลยอะที่เขาแบบมีความเป็นห่วงเป็นใยเรานะคะ ในความคิดของบีณตอนนั้นคือบีรู้สึกแบบนั้นจริง รู้สึกปลาบปลื้มนะคะเพื่อน เพราะปกติที่เขาโทรมาเขาก็พูดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องเงินค่ะเพื่อน ก็อยากจะให้เราทำนั่นทำนี่ช่วยนั่นช่วยนี่อะไรเงี้ย คือบีทำตลอดอะทำจนแบบตัวเองจนไม่เหลืออะไรนะ ก็คือแบบพูดตรงๆก็ซื่อบวกโง่นี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนก็คำว่ารักครอบครัว เราถึงได้พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พวกเขามีความสุขนะคะเพื่อนบีทำมาหมดแล้ว แล้วก็ทำมากกว่า 30 กว่าปีนะกับสิ่งที่บีทำให้พวกเขามาตลอดนะคะเพื่อน เขาก็บอกบีงั้น บีก็เลยทำการซื้อตั๋วค่ะ แล้วก็คือบินกลับไปที่เมืองไทย ตอนนั้นในความคิดนะคะ ก็คืออยากที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวหลังจากที่เรานั้นได้ทำธุระเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แต่พอบีจำได้ว่าตอนนั้นบีเช่ารถตู้นะ ราคาวันละประมาณ 1,100 ถึง 1,500 นี่แหละ บีก็จำไม่ได้เนาะ มันนานเนาะ <laughs> พูดถึงอ่ะ ก็อยากที่จะหลังจากทำธุระเสร็จแล้วเราก็อยากจะพาเขาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดแบบนั้นก็เพราะว่าเราอ่ะมีเวลาจำกัดตอนที่ลงไปเมืองไทย เราก็อยากที่จะทำอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะ คือคิดอย่างนั้น ก็เลยต้องเช่ารถตู้อย่างที่บอกไปอ่ะ ไปอยู่บ้านเป็นอาทิตย์ เขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการที่ว่าจะไปทำเอกสารเพื่อที่จะเซ็น ของที่มีคือหมายถึงบ้านที่ดินที่นาที่ไร่ให้มาเป็นชื่อของบีเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยแล้วบีก็นั่งรอนอนรออยู่ที่บ้านเอ๊ะทำไมเขาไม่พูดเนาะบีก็ไม่เข้าใจจนบีแบบต้องเอ่ยปากแล้วเพราะว่าบีเสียตังค่าเช่ารถตู้รายวันวันละ1,100ถึง1,500มันแพงนะคะสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างเราอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่มันแบบว่าเราสามารถมาใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนั้นอย่างเงี้ยเราไม่ชอบแล้วก็ไม่ไหวด้วยค่ะสู้ไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะสำหรับเรานะคะเพื่อนๆบีก็เลยไปถามกันเลยค่ะว่าทำไมถึงไม่ เมื่อไหร่จะไปจัดการเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบว่าไม่พูดค่ะแล้วเขาก็คุยกันกับเมียใหม่เขาล่ะบีลืมบอกไปว่าตอนนั้นคือแม่บีเสียชีวิตไปแล้วแล้วพ่อเลี้ยงบีก็คือมีภรรยาใหม่นะคะแล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแต่ตัวบีเองก็ไม่ได้อยู่ดูแลเขาเพราะว่าบีอยู่เมืองนอกบีแค่ได้ช่วยเหลือเขาแค่เฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้นนะคะบีก็ดีใจที่มีผู้หญิงคนนี้มาคอยดูแลหุงข้าวหาปลาให้แกกินอะไรเงี้ยถ้าแกไม่สบายก็จะมีผู้หญิงคนนี้คอยช่วยดูแลบีก็คิดแบบนั้นนะคะเพื่อนบีก็เลยได้ช่วยเหลือเขาเรื่องเงินเท่านั้นแล้วก็ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยเพราะว่าหนึ่งเขาก็เป็นคนในครอบครัวเราแล้วเนาะเราก็อยากที่จะ เขาดูแลพ่อเราเราก็อยากจะตอบแทนอะไรเขาบ้างอะไรเราก็คิดแบบนั้นนะคะเพื่อนนั่นแหละค่ะเขาก็คุยกันงุบงิบว่าอะไรแล้วเขาก็เรียกบีไปคุยค่ะเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะ ตอนนั้นก็คือประมาณนี้จริงๆค่ะว่าเนี่ยพ่ออึดอัดนะที่จะต้องแบบเอาลูกเมียใหม่ของเขาอะของเมีย คืออย่างนี้ค่ะเอาลูกเมียใหม่อะมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเขารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็คือรู้สึกอึดอัดมากๆเลยเขาไม่อยากอยู่บ้านหลังเดียวกันกับลูกเมียใหม่เขาเขาก็เลยอยากที่จะให้บีอะ ไปหาเงินแล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ลูกเมียใหม่เขาอยู่นะเพราะว่าเขาอึดอัด แต่ในความคิดของบีตอนนั้นก็คือรู้สึกอึ้งไม่คิดว่าตัวเองจะได้ยินคำพูดแบบนั้นนะคะเพื่อนก็คืออยากจะให้บีมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้ลูกเมียใหม่เขาอยู่แล้วก็โทรเรียกบีมาจากอเมริกาเพื่อมาทำสิ่งนี้นะคะเพื่อน บีก็รู้สึกแบบ หัวใจแบบเต้นตึบตับตึบตับเลยประมาณที่แบบว่าไม่อยากได้ยินคำนี้เพราะว่าบีส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนบีดูแลเขาอะไรที่เขาต้องการบีซื้อให้หมดแล้วก็พยายามที่จะให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วบ้านหลังนี้บีก็เป็นคนสร้างที่นาที่ไร่เราก็เป็นคนซื้ออย่างเงี้ยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบตัวเองยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยสักอย่างอ่ะคือจะทำให้แต่คนอื่นตลอดอ่ะมันรู้สึกแบบ มันเจ็บปวดนะคะเพื่อนบีก็เลยบอกว่า ถ้าเขาอยากได้อะไร สิ่งที่บีสร้างเอาไว้ก็คือให้เขาทำมาหากินจากตรงนั้นเขาอยากได้อะไรเขาให้เขาสร้างกันเอาเองเพราะว่าบีทำได้แค่นี้จริงๆแล้วบีก็มีครอบครัวแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้มากกว่านี้แล้วตัวบีเองยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างเลยแล้วจะให้บีแบบมาทำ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 แล้วบีไม่เหลือไม่มีอ่ะบีไม่มีเงินจริงๆเพราะว่าบีเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวเนาะบีก็พูดกับเขาแบบนั้น เขาก็เกิดอาการไม่พอใจค่ะเพื่อนก็ประมาณแบบว่าเขาไม่คุยกับบีเลยพอเช้ามาเขาก็พาบีไปที่อำเภอ บีก็ไม่แปลกไม่เข้าใจว่าเขาพาบีไปอำเภอเพื่ออะไรเพราะว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่บีรู้สึกว่าเจ็บปวดมากๆค่ะเพื่อน ประมาณนี้ค่ะคือไปถึงที่อำเภอปุ๊บเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องเอกสารอะไรเลยอะ แล้วเขาก็บอกบีว่า คือนั่งคือไม่ได้บอกคือไม่พูดอะ คือเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพื่อนแล้วก็คือแบบนั่งนิ่งแล้วบีก็งงว่าอ้าวแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่เสร็จแล้วพอบีแบบเริ่มแบบทุกคนก็มองหน้ากันเลยว่ามันมาทำอะไรอย่างเงี้ยในคนที่รอทำเอกสารก็มองหน้ากันบีก็เลยไปถามแกเลยว่าตกลงเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยเอกสารมีอะไรบ้างที่จะต้องทำอะไรเพราะว่าบีไม่เคย โอนที่ดินอะไรบีไม่เคยทำมาก่อนบีก็ต้องรอแต่เขานั่นแหละเพราะว่าเขาจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บีเองก็มีหน้าที่คือส่งเงินซื้อซื้อซื้อแล้วก็สร้างสร้างสร้างค่ะเพื่อนคือนั่นคือหน้าที่ของบีเนาะเสร็จแล้วก็เขาก็บอกกับบีว่า อะไรที่มันเป็นโฉนดหรือที่ดินอะไรที่มันสามารถขายได้อะเขาขายไปหมดแล้ว แล้วเขาก็ไม่มีอะไรเหลือที่จะเซ็นให้บีแล้วเขาก็แบบ พูดกับบีแบบนี้ค่ะเพื่อน แต่สิ่งที่เขาบอกบีครั้งแรกที่ให้บีบินกลับมาจากอเมริกาที่มาเมืองไทยคือเขาต้องการที่จะให้บีนั้นมาเพื่อจะเซ็นรับมรดกทั้งหมดเพราะเขามีความเป็นห่วงว่าบีนั้นจะมีปัญหาที่หลังตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว นั่นคือคำพูดของเขาค่ะแล้วเขา พอมาถึงเมืองไทยเขาพูดแบบนี้กับบีแล้วให้บีไปนั่งอยู่ที่อำเภอแบบ เป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเองเป็นตัวตลกอะค่ะเพื่อนตอนนั้นบีบอกตรงๆว่าบีรู้สึกแบบนั้นมากแบบมันเหมือนแบบมันพูดไม่ออกนะเพื่อนประมาณที่ว่า ทำไมเขาทำแบบนี้กับเราอะเนาะทำไมเขาถึงแบบ ไม่เห็นแบบ ไม่สงสารอะคือไม่สงสารไม่เห็นใจอะไรทั้งนั้นอะคือเขาทำแบบนี้กับบีแล้วเขาพูดต่อหน้าคนอื่นแล้วก็คือแบบทุกคนได้ยินหมดเลยอะ แล้วก็คือบีแบบ อึ้งอึ้งอึ้งมากอะอึ้งว่าตัวเองทำไมโง่จังเลยทำไมเราเป็นตัวตลกอย่างเงี้ยทำไมเราถึงแบบไม่เอะใจอะไรเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนความคิดจากคนที่เขาเคยเกลียดเราอะ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมารักเราได้อะทำไมบีไม่ฉุดคิดตรงนั้น ทำไมบีถึงแบบ ปัญญาอ่อนขนาดนั้นในความคิดตอนนั้นก็คือคิดแบบนั้นจริงๆบีร้องไห้แบบ ต่อหน้า <laughs> คนทั้งอำเภอเลยนะก็คือเขานั่งกันแบบเต็มไปหมดอะทุกคนก็อึ้งหมดไงว่าทำไมถึงไม่คุยกันที่บ้านทำไมต้องลากกันมาถึงที่อำเภอเพื่อที่จะ มาทำให้ตัวเองอับอายอะไรเงี้ยทำไมถึงทำแบบนั้นบีก็พูดไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆคือมันเป็นอาการที่แบบว่าร้องไห้หยุดไม่ได้อะคือไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะเพื่อน เขาบอกกับบีแบบนั้นแล้วเขาก็หัวเราะกิ๊กๆก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สำหรับบีแล้วอ่ะมันร้องไห้หยุดไม่ได้ค่ะเพื่อนรู้สึกแบบ มันพูดไม่ถูกจริงๆนะคะเพื่อนแบบอายแล้วก็รู้สึกแบบว่าทำ ก็อย่างที่พูดไปมันรู้สึกเหมือนตัวเองโง่เขลาเหลือเกินอะไรประมาณนี้แทนที่จะฉุดคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นนิสัยแบบนี้เขาเปลี่ยนไม่ได้จริงๆว่าไม่ว่าบีจะทำดีขนาดไหนไม่ว่าบีจะดูแลเขายังไงเขาก็ยังเป็นผู้ชายคนเดิมที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เห็นแก่ได้อะบีไม่ฉุดคิดตรงนั้นเพราะว่าในคำพูดของเขาก็บอกอย่างนั้นว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเราเนาะเขาพูดอย่างนั้นออกมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมาทั้งชีวิตดูแลเขาให้ชีวิตที่ดีกับเขาวันนี้มันก็มาถึงแล้วว่าคิดว่าบีเป็นลูกอีกคนหนึ่งของเขาอะไรประมาณนี้บีก็คิดอย่างนั้นจริงๆเพราะคิดว่าความดี ของเรามันเอาชนะใจคนได้ในความคิดของบีบีคิดอย่างนั้นจริงๆบีถึงได้ยอมบินกลับมาจากอเมริกา บีไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยากได้สมบัติถ้าบีคิดว่าบีเป็นคนที่อยากได้สมบัติตอนแรกที่บีทำน่ะก็คือบีต้องใส่ชื่อตัวเองอยู่แล้วบีต้องซื้อทุกอย่างเป็นชื่อของตัวเองคือนี่แหละคือที่บีหมายถึง แต่บีไม่ได้คิดตรงนั้นบีคิดว่าเสมอว่าเราอยากให้ครอบครัวเรามีชีวิตที่ดีเราอยากจะดูแลเขาเราอยากจะส่งเสียเงินทองให้เขา แต่สิ่งที่เขาตอบแทนเราก็คือเขาเห็นเราเป็นควายโง่ๆตัวหนึ่งที่เขาพูดอะไรเราก็เชื่อบางครั้งเราก็รู้อยู่หรอกค่ะว่าเขาหลอกเรา แต่เราเลือกที่จะเชื่อตัวบีไม่คิดไงว่าเขาจะทำกับบีได้หนักขนาดนี้นะคะเพื่อนก็คือหลอกบีได้ทุกอย่าง พยายามที่จะกอบโกยจากเราให้มากที่สุดนะคะเพื่อน แต่สำหรับบีแล้วอ่ะบีอยากที่จะดูแลคนในครอบครัวบีอยากให้เขามีชีวิตที่ดีบีอยากจะดูแลเขาไปทั้งชีวิตจนเขามาทำแบบนี้กับบีบีจะต้องมานั่งฉุกคิดตัวเองใหม่ว่าบีต้องเปลี่ยนความคิดแล้วว่าบีต้องทำเพื่อตัวเองบ้างทำเพื่อคนอื่นมาตลอดบีก็เลยต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ค่ะเพื่อน ตอนนั้นก็คือบีเดินออกจากอำเภอเลยแล้วก็คือไปหา ไม่ใช่ไปหานะคือไปเก็บไปถึงบ้านแล้วคือบีเก็บของเลยค่ะบีไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ไหวอะเพื่อนรู้สึกปัญญาอ่อนรู้สึกโง่รู้สึกเป็นควายเผือกมากอะตอนนั้นจริงๆในความรู้สึกตอนนั้นก็คือบีร้องไห้แบบหยุดไม่ได้จริงๆอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ พูดไม่ถูกนะคะเพื่อน แล้วก็บีก็อย่างนั้นเลยค่ะ เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วมีอาการที่แบบว่าเราเป็นคนที่เคยดูแลเขามาตลอดนะคะเพื่อนก็คือ บีก็ยังควักเงินก้อนให้แกด้วยนะทั้งที่ตัวเขานั้นก็ทำร้ายจิตใจเราทำลายความรู้สึกบีไม่ถามเขาสักคำว่าสมบัติที่ขายไปเอ้ยไม่ใช่เงินที่ได้จากการขายของไอ้ขายที่นาที่ไร่อะไรที่มันขายได้บีไม่ถามเขาสักคำเลยว่าเอาเงินไปทำอะไรแล้วก็บีก็ยังให้เงินก้อนเขาไปแล้วก็คือยังให้เงินก้อนเมียใหม่เขาไปด้วยนะคะเพื่อน บีก็ทำแบบนั้นเพราะบีตั้งใจเอาไว้ว่านี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่บีจะกลับมาหาเขาเพราะว่าบีทำใจไม่ได้จริงๆค่ะเพื่อนบีรู้สึกว่าบีแบบไม่ไหวค่ะเพื่อนเพราะว่ามันเจ็บปวดมันทำร้ายจิตใจ บีแบบยับเยินมากๆอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบพูดไม่ถูกนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้จะเข้าใจความรู้สึกบีนะตอนนั้นว่าบีรู้สึกแบบไหนนะคะบีรู้สึกแบบนั้นจริงๆเสร็จแล้วก็บีก็เก็บเสื้อผ้าบีก็หนีไปเลยค่ะเพื่อนแต่บีก็ยังส่งเสียเลี้ยงดูเขาเสมอนะคะหลังจากที่เขาทำแบบนั้นกับบีเพราะบีคิดว่าเขาคือพ่อของเราไงเขาคือคนที่ให้โอกาสในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นโอกาสนั้นเขาจะให้มาด้วยความไม่เต็มใจก็ช่างเขาเถอะบีก็คิดแบบนั้นว่าบีจะทำเพื่อเขาเพราะว่าเขาแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบีก็คิดอย่างนั้นจนแบบ บีไม่ไหวจริงๆกับผู้ชายคนนี้ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณ2ปีที่แล้วค่ะเพื่อนก็คือบีก็โทรคุยกับเขานั่นแหละบอกว่า อยากที่จะคือมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือบีพยายามที่จะดูแลเขาส่งเสียเขานั่นแหละอย่างที่ว่าแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือคุยกับเขาก็คือประมาณนี้ค่ะว่า เขาบอกกับบีว่ามีลูกแมว6ตัวมาสร้างบ้านอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่มาสร้างบ้านมาคลอดอยู่บนหลังคาบ้านนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วพี่ เขาเรียกอะไรนะคือแม่แมวอะไปหากินหรือไปออกไปทำอะไรก็ไม่รู้บีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือเขาก็ไม่ได้พูดให้บีฟังแต่เขาบอกว่าเขาก็หัวเราะและไปแล้วก็คุยไปนะคะเพื่อนประมาณที่แบบว่า มีความสุขอะแล้วสำหรับบีบีเป็นคนรักสัตว์มากอะเราไปแบบ มันเป็นอะไรที่มันทำร้ายจิตใจบีมากอะก็คือเขาแบบบอกว่าเขาปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปเอาลูกแมวพวกนั้น แล้วแกก็เอาลูกแมวอะมาฟาดเอาหัวคือฟาดพื้นให้แมวตายนะคะเพื่อนลูกแมว6ตัว แล้วแกคุยไปแล้วแกก็หัวเราะไปอะบีเข้าใจถึงแบบว่าบีรับไม่ได้อะเพื่อนบีรับไม่ได้จริงๆคือบีพูดเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบ บีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่โหดร้ายกับบีมากๆ เพราะเขาเป็นคนมีจิตใจอำมหิตแบบนี้นี่เอง บีแต่ก่อนก็คือบีไม่เคยคิดไงว่า เขาจะหนักขนาดนี้นะคะเพื่อน แต่พอได้ยินคำพูดของเขาพูดแบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลยว่า นี่แหละค่ะ คือ มันทำให้บีต้องมาฉุดคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีจิตใต้สำนึก ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่มีความเมตตาต่อสัตว์ เขาสามารถฆ่าแมว6ตัวที่แบบยังไม่ลืมตานะ คือแบบบีไม่รู้ว่าลืมตาหรือยัง แต่มันเป็นแมวตัวเล็กๆอะเพื่อนๆเขาฆ่า6ตัวแล้วเขาก็หัวเราะไปด้วยอะเขาพูดอย่างนั้นก็บีแบบบีใจสลายมากบีทำใจไม่ได้บีต้องรีบวางโทรศัพท์เลยเพราะว่าบีไม่อยากฟังต่อนะคะเพื่อนบีเข้าใจถึงหัวอกของแม่แมวที่กลับมาแล้วไม่เห็นลูกของตัวเองนะมันเป็นอะไรที่แบบ บีรับไม่ได้จริงๆอะเพื่อนๆก็คือมันเจ็บปวดค่ะ บีก็แบบ ทำใจไม่ได้นะคะ คือแบบ บีไม่กล้าโทรหาเขาอีก เพราะว่าบีไม่อยากได้ยินอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ย ผู้ชายคนนี้สุดยอดมากในความรู้สึกที่แบบว่าไม่มีความเมตตาต่อสัตว์ด้วยกัน ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อะบีมานั่งนึกย้อนหลังอ๋อไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงใจร้ายกับบีเหลือเกินอะไรเงี้ย เวลาที่เขาเจ็บป่วยไม่สบายบีเองก็เป็นคนที่ดูแลเขาตลอดนะเพื่อน จนบีไม่รู้จะพูดยังไงกับการกระทำที่เขาทำกับบีมาตลอดเนี่ยก็คือบีพูดไม่ออก จนบีบอกเลยว่าบีไม่ไหวกับผู้ชายคนนี้บีก็เลยแบบ ต้องขออนุญาตตัวเองว่าไม่เป็นไรนะเว้ยเราจะใจร้ายเราจะใจดำตัดผู้ชายคนนี้ออกจากชีวิตมันก็ไม่ผิด เพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับบี มันแย่เหลือเกินสำหรับคนคนหนึ่งที่จะรับได้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ปลงมากๆบีบอกตรงๆว่าบีเป็นคนที่ไม่ปลงบีลงรู้สึก เจ็บปวดกับการกระทำของเขาที่เขาทำกับบีจนบีแบบไม่ไหวแล้วบีก็เลยต้องปล่อยเขาออกจากชีวิตของบีไปนะคะเพื่อนบีไม่อยากที่จะพูดคุยกับเขาอีกบีไม่อยากยุ่งกับเขาค่ะเพื่อนเพราะทุกครั้งที่เขามีปัญหาหรืออะไรบีจะเป็นคนจัดการให้เขาทั้งหมดแต่เขาไม่เคยคิดว่าบีเป็นลูกของเขาเลยเขาคิดว่าบีเป็น แค่ตู้ ATM ตู้หนึ่งที่เขาจะคอยกดเงินแล้วก็ มากอบโกยจากเรา ลูกฝั่งเมียคนแรกของเขาอ่ะเขาก็เป็นเจ้าคนนายคนนะคะเขาสามารถที่จะดูแลพ่อได้แต่ทุกครั้งนะคะที่มีปัญหามีอะไรเขาจะโทรหาบีให้บีเป็นคนจัดการให้ตลอดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองบีก็ทำให้ตลอดจนมาวันนี้บีรู้แล้วว่าเขามองเห็นเราเป็นแค่ตู้ ATM แล้วบีก็ต้องมาคิดด้วยว่าเราทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างก็ไม่ผิด เพราะว่าเราทำมาตลอดแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของบีเอง อันนี้บีก็ต้องขออนุญาตเอาตัวเองออกมาจากจุดที่มัน toxic มากๆนะคะเพื่อนจากจุดที่ฟังทำให้ชีวิตของบีมันต่ำลงต่ำลง พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้พยายามประคับประคอง แต่สิ่งที่เขาทำกับบีเขาเห็นคุณค่าของบีก็แค่เป็นคนที่หาเงินแล้วก็ส่งเสียเขาแค่นั้นแหละค่ะเพื่อนเขาไม่เห็นคุณค่าที่ในความดีที่เราทำเลยบีก็ต้องขออนุญาตเอาตัวเองออกมานะคะ ก็บีก็ ทำใจอยู่สักพักหนึ่งละค่ะเพื่อนเพราะว่าเราทำแบบนั้นมาทั้งชีวิตเลี้ยงดูเขา แล้วพอวันหนึ่งเราอยากจะเห็นแก่ตัว เราอยากจะเอาตัวเองออกมา บีก็บอกตรงๆนะคะ บีตรอมใจอยู่เป็นปีนะคะ กว่าที่บีจะทำใจได้เพราะบีคิดเสมอว่า บีเป็นห่วงว่าเขาจะอยู่เขาจะกินยังไง แต่พอคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ ลูกฝั่งทางเมียคนแรกอ่ะเขามีเงินมีทองกันเยอะแยะมากมายทำไมตัวบีถึงจะต้องเป็นคนคนเดียวที่จะต้องดูแลเขาแล้วบีเป็นคนคนเดียวที่ไม่ได้สมบัติไม่ได้อะไรสักอย่างเลยค่ะเพื่อนนี่แหละค่ะบีก็ต้องมานั่งคิดอีกครั้งหนึ่งว่า สมควรที่จะทำต่อไปไหมคนที่ได้เงินทองเยอะแยะมากมาย ทำไมเขาไม่ดูแลพ่อบ้าง แต่สมัยบีต้องเป็นคนที่ดูแลคนเดียว บีก็เลยต้องตัดสินใจเอาตัวเองออกมาค่ะเพื่อน ใครจะหาว่าบีเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรก็ช่างนะคะเพื่อนๆบีขออนุญาตให้ความสุขกับตัวเองบ้างนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่บีว่า บีต้องดูแลครอบครัวที่อเมริกา แล้วก็ พยายามประคับประคองครอบครัวตัวเองให้แบบ สร้างครอบครัวใหม่ที่บีคิดว่าบีอยากได้บีอยากมีนะคะเพื่อนบีก็พยายามทำอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าครอบครัวที่อเมริกาเขาไม่เคยทำร้ายจิตใจบีเลยเขามีแต่ให้กำลังใจบีมาตลอดนะคะเพื่อนนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่บีบอกกับเพื่อนๆว่าบีอยากจะมาตายดาบหน้าที่อเมริกา ตลอดระยะเวลาเกือบ10กว่าปีบีไม่เคย ได้กลับเมืองไทย เพราะว่าบีไม่มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ มีแต่คนที่จะมากอบโกยกับบี แล้วก็หลอกลวงบีตลอด แล้วก็เวลาพูดอะไรกับบีก็คือเรื่องเดียวก็คือเรื่องเงิน แล้วก็หลอกเราตลอด พูดความจริงสักคำออกมาจากปากมันก็ไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะมันทำให้บีรู้สึกแบบ ต้องหันมาดูตัวเอง ต้องหันมาดูแลรักษาใจตัวเองบ้าง เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วกับการดูแลครอบครัวฝั่งทางเมืองไทยนะคะเพื่อน โอเคค่ะ คลิปนี้บีก็ขอเล่าแค่นี้ละกันว่าทำไมบีถึงไม่ได้กลับเมืองไทยทำไมบีถึง มาใช้ชีวิตอยู่อเมริกา แล้วก็คิดว่าถ้าจะกลับเมืองไทยก็คงจะแค่ไปเที่ยว แล้วก็ไม่ต้องไปเจอใครนะคะเพื่อนเพราะว่าบีเจ็บปวดมากพอแล้วนะคะ อันนี้แหละค่ะคือเรื่องราวชีวิตของบีทำไมบีถึงต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อนใครว่าบีเห็นแก่ตัวก็ช่างเถอะค่ะเพื่อนๆแต่บีขอรักษาใจตัวเองก่อนนะคะเพื่อนเพราะว่าบีเจ็บปวดมามากพอแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้าใจ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปในช่องของบีด้วยนะคะบีก็จะขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตตัวเองให้เพื่อนๆฟัง ว่าชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งกว่าจะมีชีวิตแบบนี้ได้กว่าที่จะเลือกชีวิตอิสระ กว่าที่จะมา ตั้งใจที่จะทำเพื่อตัวเองบ้างอะมันผ่านอะไรมาบ้างบีผ่านมาเยอะมาก เดี๋ยวบีจะทยอยเล่าเรื่องราวของตัวเองให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ